สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนเลยนะคะ พบกับคณิตศาสตร์ by ครูมิว สำหรับวันนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแผนภาพเวนค่ะ หรือว่า Venn diagram นะคะ การเขียนแผนภาพแสดงเซตจะช่วยให้ความคิดเกี่ยวกับเซตนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในบทนี้เราจะเรียกมันว่าแผนภาพเวนค่ะ ซึ่งเราจะแทนเอกภพสัมพัทธ์ U ด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปปิดใดๆก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยสำหรับส่วนอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นสับเซตของ U นะคะ เราจะแทนด้วยวงกลมหรือวงรีก็ได้ค่ะ หรือเป็นรูปปิดใดๆก็ได้ เมื่อเรากำหนดให้ U แทนเอกภพสัมพัทธ์และ เอ บี เป็นสับเซตของ U นะคะ เราจะเขียน เอ บี นะคะไว้ใน U แบบนี้ค่ะ แผนภาพเวนนะคะจะมีหลายรูปแบบค่ะ เรามาดูแบบแรกกันนะคะ แบบแรกเซต A และเซต B จะแยกกันอยู่แบบนี้ค่ะ จากรูปนะคะเซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยนะคะ ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ เราจะเรียกเซตที่ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยว่าเซตไม่มีส่วนร่วมค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะเซต A และ B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะที่มันร่วมกัน เรากล่าวได้อย่างหนึ่งว่า A เนี่ยไม่เป็นสับเซตของ B และ B ก็ไม่เป็นสับเซตของ A นะคะสำหรับรูปแบบนี้นะคะ B นะคะจะอยู่ใน A ก็แสดงว่าสมาชิกทุกตัวเลยของ B นะคะเป็นสมาชิกของ A ค่ะ แบบนี้เราถึงกล่าวได้ว่า B เป็นสับเซตของ A ค่ะ รูปแบบนี้และ รูปแบบนี้นะคะจะแตกต่างกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นบางส่วนนะคะ แสดงว่ามันไม่เป็นสับเซต แต่ถ้าอยู่ใน A ทั้งหมดเลยแบบนี้จะเป็นสับเซตค่ะสำหรับรูปแบบนี้นะคะ ก็จะมีวงกลมวงเดียวเลยนะคะ ก็คือวงกลมวงนี้ แสดงว่าเซต A กับเซต B เนี่ยมันเป็นวงกลมวงเดียวกันใช่ไหมคะ จะได้ว่าสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B ก็เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ เราจะได้ว่า A เท่ากับ B ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ จากโจทย์เนี่ยจะกำหนดให้ U เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กค่ะ และกำหนดเซต A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเซต B เท่ากับ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เขาบอกว่าจงเขียนแผนภาพเวนนะคะ แสดงเซตทั้งสองนี้ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องดูนะคะ ก็ให้ดูส่วนที่มันซ้ำกันนะคะ หรือตัวเลขหรือตัวอักษรที่มันซ้ำกันค่ะ ใน A กับ B นะคะ A มี หนึ่ง สอง ยังไม่ซ้ำกับ B นะคะ และมี สาม ซึ่งเหมือนกับ B ค่ะ มี สี่ ที่เหมือนกับ B ค่ะ ฉะนั้นส่วนที่ซ้ำกันก็จะมี สาม และ สี่ ให้เอามาเขียนในแผนภาพนะคะ ในส่วนที่ซ้ำกันตรงนี้ค่ะ เขียนเลข สาม และเลข สี่ ไปเลย จากนั้นนะคะมาดูเซต A ว่าเหลือเลขอะไรบ้างนะคะ เซต A จะเหลือเลข หนึ่ง และเลข สอง นะคะ ให้นำเลข หนึ่ง และเลข สอง นะคะ มาเขียนไว้ในแผนภาพ จากนั้นไปดูเซต B ค่ะว่าเหลือเลขอะไรบ้าง เหลือเลข ห้า และเลข หก ค่ะ นำห้ากับหกมาเขียนในวงกลมนะคะ จากนั้นถ้านักเรียนทำถึงตรงนี้คะแนนเต็มสิบครูจะให้แค่แปดค่ะ เพราะนักเรียนยังทำไม่สมบูรณ์นะคะ นักเรียนจะต้องไปดู U นะคะ ว่าใช้ตัวไหนไปแล้วบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ไปแล้วนะคะ ห้า ใช้ไปแล้ว หก ใช้ไปแล้ว ฉะนั้นตัวเลขที่เหลือก็จะเหลือ A B และ C เล็กนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำมาเขียนภายในกรอบสี่เหลี่ยม U นะคะ แต่ห้ามเข้าไปอยู่ในเซต A และเซต B นะคะ
แบบนี้ค่ะ
ตัวอย่างต่อมานะคะกำหนดแผนภาพดังนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะกำหนดแผนภาพดังนี้ค่ะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A นะคะจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B นะคะ นักเรียนต้องดูโจทย์นะคะ ถ้าถามจำนวนเราจะตอบว่ามีจำนวนกี่ตัว แต่ถ้าถามหาสมาชิกไม่ต้องนับจำนวนนะคะ แค่เขียนสมาชิกทุกตัวลงไป จากแผนภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน A ฉะนั้นนักเรียนก็ดูนะคะ วงนี้คือวง A ฉะนั้นให้นักเรียนเอาเลขทั้งหมดใส่ลงไปเลยค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะว่าเซตนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือ A ฉะนั้นอะไรที่อยู่ในเซต A ให้เขียนทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีอย่าลืมนะคะ เวลาเขียนเซตให้เขียนวงเล็บปีกาด้วย จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำมาเขียนเซตนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องเขียนก็คือใส่วงเล็บปีกานะคะ และตามด้วยตัวเลขเลยค่ะ
ก็จะมีสอง มีสาม สี่ ห้า เจ็ด แล้วก็มี C ค่ะ
นักเรียนสามารถเขียนเรียงหรือสลับกันได้เลยนะคะ เพราะมันไม่ผิด จากนั้นเขาถามหาจำนวนใช่ไหมคะ นักเรียนก็นับเลยค่ะว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกตัว ดังนั้นเซต A มีสมาชิกหกตัวค่ะ ข้อสองนะคะจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ ตรงไหนหน้าที่มันเป็นส่วนที่ซ้ำกัน ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีสอง ห้า และเจ็ดค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำไปเขียนเลย อย่าลืมใส่วงเล็บปีกกาเปิดและปิดนะคะ มีทั้งหมดสามตัวค่ะ ข้อสามนะคะ สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B ไม่อยู่ในเซต A เซต A คือตรงนี้ และไม่อยู่ในเซต B เซต B คือตรงนี้ ฉะนั้นก็เอาตัวเลขที่อยู่ข้างนอกนะคะ ไปใส่ค่ะ ก็จะมี B มี X แล้วก็มีแปดนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ต้องเขียนจำนวนสมาชิกค่ะ เพราะเขาไม่ได้ถามหาจำนวนนะคะ เขาถามแค่ว่าให้หาสมาชิกเฉยๆ ตัวอย่างต่อมานะคะกำหนดให้เซต A นะคะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต B เท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด และ C เท่ากับ สาม ห้า เจ็ด แปด นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนแผนภาพเวนแสดงเซตทั้งสามนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องดูนะคะ คือดูส่วนที่มันซ้ำกันก่อนนะคะ ว่า A B และ C เนี่ยมีอะไรซ้ำกันบ้าง จากที่ดูนะคะจะมีอ่าเลขห้าใช่ไหมคะที่มันซ้ำกัน อ่า ห้านะคะ เป็นสมาชิกของ A B และ C เลย ฉะนั้นสิ่งที่มันซ้ำกันของทั้งสามเซตนะคะ ให้นักเรียนนำไปเขียนไว้ตรงกลางเลยค่ะ ส่วนที่มันซ้ำกันทั้งสามเซตนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้อยู่ในทั้ง A ทั้ง B และทั้ง C เลยค่ะ จากนั้นนำห้าลงไปเขียนเลยค่ะ สิ่งต่อไปที่นักเรียนจะต้องดูนะคะ ให้ไปดูว่าส่วนต่อไปนะคะก็คือให้พยายามเติมตรงนี้นะคะ เติมตรงนี้และเติมตรงนี้ก่อนที่จะไปเติมวงข้างนอกนะคะ ส่วนนี้นี้และนี้นะคะ ไว้เติมทีหลังสุดเลย จากนั้นมาดูส่วนนี้ก่อนค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือวงกลม B และวงกลม ส่วนนี้คือ A และ B เซต A และเซต B ที่ซ้ำกันนะคะ ไปดูว่า A กับ B ตรงไหนซ้ำกันบ้าง อ่า ก็จะมีสี่ที่ซ้ำกัน แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ สี่กับห้า แต่ห้าเราเขียนไปแล้วค่ะ ฉะนั้นก็จะเหลือแค่เลขสี่นะคะ ให้เรามาเติมไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะไปดูว่า A กับ C ตรงไหนซ้ำกันบ้างนะคะ A กับ C A จะมีเลขสามใช่ไหมคะ C ก็มีเลขสาม ฉะนั้นเลขสามคือเลขที่ซ้ำกัน ฉะนั้นให้นักเรียนนำมาเติมตรงส่วนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ B กับ C ไปดูส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง B กับ C นะคะ ว่ามีอะไรซ้ำกัน อ่า B มีเจ็ดนะคะ C ก็มีเจ็ด ฉะนั้นนำเจ็ดมาเติมค่ะ เติมตรงนี้นะคะ ที่เหลือนะคะให้ดูว่าเซต A เหลืออะไรบ้างนะคะ เหลือหนึ่งกับเหลือสอง นักเรียนก็สามารถเติมใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เซต B จะเหลือหกใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปได้เลย เซต C นะคะ เหลือแปด ก็ใส่ไปได้เลยแบบนี้ค่ะ ในข้อนี้นะคะ เขาจะไม่กำหนด U ให้นะคะ ฉะนั้นภายนอกก็จะไม่มีตัวเลขที่เราจะไปเติมนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เราจะกำหนดให้ U เนี่ยเป็นเซตของจำนวนนับนะคะ ซึ่งจำนวนนับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ จำนวนนับจะไม่มีลบนะคะ ให้เซต A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เซต B มี สอง สี่ หก และ C มี หนึ่ง สาม ห้า ค่ะ จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซตทั้งสามนะคะ ในข้อนี้นะคะจะไม่เหมือนข้อที่แล้วนะคะ ทำไมครูถึงทำรูปมาแยกกันแบบนี้นะ ให้นักเรียนดูนะคะว่าเซต B เนี่ยมี สอง สี่ หก ซึ่งมันอยู่ในเซต A หมดเลยค่ะ ทั้งสอง ทั้งสี่ และหก จากนั้นมาดูเซต C นะคะ เซต C มี หนึ่ง มี สาม มี ห้า เซต A ก็มีค่ะ หนึ่ง สาม ห้า แสดงว่าทั้งเซต B นะคะ และเซต C เนี่ยเป็นสับเซตของเซต A หมดเลยค่ะ เป็นสับเซตก็คือมันจะอยู่ข้างในวงนั้นหมดเลย ฉะนั้นนะคะเราก็ตั้งชื่อนะคะเซตให้มันเป็นเซต B อ่าอีกวงนึงเป็นเซต C จากนั้นนะคะทำไมครูถึงเขียนวงกลมแยกกัน ให้นักเรียนมาดูเซต B นะคะกับเซต C ว่ามันมีส่วนไหนที่ซ้ำกันไหม มันไม่มีเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นวงกลมนะคะจะไม่มาร่วมกันค่ะ มันจะแยกกันอยู่เพราะมันไม่มีส่วนไหนที่มันซ้ำกันเซต B มีใครบ้าง มีสอง มีสี่ มีหก เขียนไปเลยค่ะ เซต C มีใครบ้างคะ มี หนึ่ง สาม ห้า อ้าว แล้วเซต A ล่ะคะ หายไปไหน ให้นักเรียนมาดูนะคะว่าเซต A ใช้ใครไปบ้างแล้วนะคะ ใช้ หนึ่ง ไปแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ใช้ไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่ได้ใช้นะคะก็คือ เจ็ด ค่ะ ฉะนั้นเราต้องสร้างเซต A ขึ้นมาค่ะ เซต A ของเรานะคะจะอ้อมพวกนี้อยู่นะคะ เพราะเซต A มีพวกนี้อยู่หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเซต A ค่ะ แต่เลขอะไรหน้าที่เรายังไม่ได้เขียน เลข เจ็ด ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราเติมลงไปเลยค่ะ แบบนี้ก็สมบูรณ์แล้วค่ะในข้อนี้ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องแผนภาพเวนแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง คในเว็บได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามครูกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคาบหน้ามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย